ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ 30 นาทีคดีปกครอง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง รัฐสภาค่ะนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เราเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอังคาร 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งกับสาระความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองรวมไปถึงคดีปกครองที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังนะคะ และช่วงแรกของรายการมีสารคดีสั้นจากศาลปกครอง เราไปรับฟังกันก่อนเลยค่ะ
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนครึ่งหนึ่งที่พึงได้ คดีปกครองเรื่องนี้เป็นเรื่องของนางนก ซึ่งได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์แปลงหนึ่ง ที่อยู่ในเขตที่จะทำการก่อสร้างโครงการชลประทาน ต่อมาสำนักงานก่อสร้างชลประทานได้มีหนังสือแจ้งว่านางนกไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินค่าทดแทนรื้อย้ายเนื้อที่2 ไร่ 3 ตารางวาเนื่องจากนางนกไม่ได้ทำประโยชน์ในที่ดินดังกล่าวจึงไม่สอดคล้องตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด นางนกจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองขอให้ศาลสั่งให้หน่วยงานจ่ายเงินค่าทดแทนรื้อย้ายจำนวน 40,300 บาท ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่ามติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2532 ได้อนุมัติในหลักการให้กรมชลประทานจ่ายเงินค่าทดแทนให้แก่เจ้าของทรัพย์สินที่ถูกกำหนดให้เป็นเขตก่อสร้างโครงการชลประทาน เมื่อนางนกเป็นผู้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่อยู่ในเขตก่อสร้างโครงการชลประทานจึงต้องนำหลักเกณฑ์ตามมติคณะรัฐมนตรีมาใช้พิจารณากำหนดค่าทดแทนให้ โดยนางนกจะต้องครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินมาก่อนที่กรมชลประทานจะเข้าดำเนินการก่อสร้าง ซึ่งคณะกรรมการกำหนดค่าทดแทนได้กำหนดให้วันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2551 เป็นวันให้สิทธิ์ที่จะได้รับเงินค่าทดแทน หากนางนกเข้าครอบครองที่ดินหรือได้มีการทำประโยชน์ภายหลังจากวันกำหนดให้สิทธิ์ก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าทดแทน เมื่อปรากฏว่าที่ดินของนางนกซึ่งมีเนื้อที่4 ไร่ 6 ตารางวานั้นมีการแผ้วถาง50%และปล่อยรกร้าง50%ดังนั้นจึงรับฟังได้ว่าที่ดินเนื้อที่ครึ่งหนึ่งเป็นที่ดินที่ไม่ได้มีการทำประโยชน์มาก่อนแม้นางนกจะได้ครอบครองที่ดินนั้นมาก่อนวันที่ให้สิทธิ์ได้รับเงินทดแทนก็ตาม แต่เมื่อไม่ได้ทำประโยชน์ในที่ดินที่ครอบครองนั้นก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่จะได้รับค่าทดแทน ดังนั้น นางนกจึงไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าทดแทนสำหรับที่ดินในส่วนเนื้อที่ 2 ไร่ 3 ตารางวาที่ไม่ได้มีการทำประโยชน์ กรมชลประทานจึงไม่ต้องจ่ายเงินทดแทนหรือย้ายจำนวน 40,300 บาทให้แก่นางนก พิพากษายกฟ้อง ศาลปกครองของประชาชน www.admincourt.go.th
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครอง
กลับเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งค่ะกับ 30 นาทีคดีปกครองยังอยู่กับโฟนนันประภัสเฉลิมสินหิรัญค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราจะคุยกันชื่อหัวข้อว่าอาวุธหายจากคลังแม้ไม่มีส่วนรู้เห็นผู้บังคับบัญชาต้องรับผิดเพียงใดเรื่องของเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหลวงนะคะที่เวลาของหลวงนี่คือตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะเวลามันหายไปเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเลยเพราะว่าจะต้องมีการสอบสวนค่ะเจ้าหน้าที่ที่เป็นชื่อของใครที่ดูแลอยู่เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการรักษาของหลวงเนาะจะมีชื่อของคนครอบครองของอันนั้นอันนั้นไว้แล้วก็จะมีการสอบสวนด้วยถ้ามันหายไปก็อาจจะมีความผิดทั้งทางวินัยทางละเมิดเกิดขึ้นอย่างกรณีของเรื่องในวันนี้ค่ะของหลวงที่เราจะคุยกันเนี่ยเป็นอาวุธปืนและวัตถุระเบิดนะคะซึ่งรายละเอียดเนี่ยเป็นอย่างไรวันนี้เราจะมาคุยกันเนื่องจากว่าวัตถุระเบิดและอาวุธปืนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษหายไปนี่เป็นเรื่องมากกว่าแบบยางลบหมึกหรือโต๊ะอะไรอย่างนี้อีกนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะว่าใครกันบ้างที่จะต้องรับผิดชอบกับเรื่องราวตรงนี้กับวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองคุณชวิตเหล่าปิยสกุลอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโฟนสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับผม
ค่ะเรื่องนี้มีที่มายังไงคะ
ครับผมก็ ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับก็คดีนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีเหตุการณ์ซับซ้อนสักเล็กน้อยนะครับผมจะขออนุญาตค่อยๆเล่าเป็นฉากเป็นตอนไปนะครับคุณโฟน ครับผมก็ที่มาของคดีนี้ก็มีอยู่ว่า ผู้ฟ้องคดีเนี่ยนะครับบรรจุเข้ารับราชการตำรวจในตำแหน่งรองสารวัตรสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนแห่งหนึ่งครับ ทีนี้เนี่ยผู้บังคับบัญชาของผู้ฟ้องคดีนะครับก็ได้มีคำสั่งครับมอบหมายให้ผู้ฟ้องคดีปฏิบัติหน้าที่รองสารวัตรงานส่งกำลังบำรุง โดยมอบหมายให้ทำหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลการปฏิบัติงานราชการ ของงานส่งกำลังบำรุงในทุกหมวดงานเลยครับ ทั้งหมวดงานธุรการแล้วก็ส่งกำลังบำรุงหมวดครุภัณฑ์และพลาภัณฑ์หมวดสัมภาวุธหมวดยุทธโยธาโดยในแต่ละหมวดงานเนี่ยก็จะมีหัวหน้าหมวดนะครับที่มีหน้าที่รับผิดชอบกำกับดูแลเจ้าหน้าที่ในแต่ละหมวดงานครับ และนอกจากนี้นะครับยังได้มีคำแนะนำในการปฏิบัติราชการท้ายคำสั่งแต่งตั้งครับ ว่าให้รองสารวัตรท่านนี้เนี่ย ทำหน้าที่กำกับดูแลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดแล้วก็กำชับกวดขันดูแลข้าราชการตำรวจในปกครองให้มีความตั้งใจครับ ในการปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีความสามัคคีมีวินัยพูดง่ายๆก็คือเป็นคำแนะนำท้ายคำสั่งครับว่าให้มีการกวดขันเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาให้ถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดครับ แล้วก็ต่อมาแล้วเนี่ยก็ได้มีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็คือท่านรองสารวัตรท่านนี้เนี่ยนะครับรับผิดชอบในการควบคุมกำกับดูแลแล้วก็สั่งราชการทุกหมวดงาน รวมทั้งมอบหมายให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยควบคุมกำกับดูแลแล้วก็สั่งการ ในหน้าที่ทุกหมวดแล้วก็ให้ใส่ใจปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาแต่ละลำดับชั้นด้วยครับคุณโฟนครับ
โอ้ค่ะก็แปลว่าผู้ฟ้องคดีได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่สำคัญในหลายๆหน่วยงานด้วยกันแล้วก็อาจจะต้องดูแลหลายๆหน้าที่นะคะแต่คราวนี้ปัญหาของเรื่องนี้คืออาวุธมันหายไปมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ครับผมก็เหตุการณ์จะเป็นอย่างนี้นะครับในระหว่างที่ตัวผู้ฟ้องคดีก็คือท่านรองสารวัตรท่านนี้ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายนะครับ เขาก็ได้รับคำสั่งให้เดินทางไปราชการไปอบรมหลักสูตรกระโดดร่มใหม่ โดยครั้งแรกเนี่ยอบรม34วันครั้งที่2อบรม5วัน รวมระยะเวลาที่ตัวผู้ฟ้องคดีเข้ารับการฝึกกระโดดร่มเนี่ยนะครับรวมเป็น39วันครับ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานหน่วยงานต้นสังกัดก็ได้มีคำสั่งแต่งตั้ง เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพัสดุประจำปีครับซึ่งคณะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพัสดุเนี่ยก็ได้รายงานผลการตรวจสอบครับว่า อาวุธปืนคงคลังของกองกำกับการตำรวจแล้วก็อาวุธปืนที่เจ้าหน้าที่หมวดสรรพาวุธไปรับมาจากหน่วยขึ้นตรงสูญหายครับ สูญหายไม่น้อยเลยนะครับจำนวน19รายการ ครุภัณฑ์ประเภทเครื่องกระสุนปืนเนี่ยสูญหาย17รายการแล้วก็วัสดุประเภทวัตถุระเบิดสูญหายจำนวน31รายการครับ
ค่ะ
ครับผมคุณพลครับ
ฟังแบบนี้แล้วก็หลายรายการเหมือนกันนะคะคือมีการสอบถามหรือว่าพอทราบไหมคะว่ามันหายไปได้ยังไง
ครับผมก็จากรายงานผลการสืบสวนของคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงนะครับก็ เขาสรุปความมาอย่างนี้ครับว่า อาวุธปืนที่สูญหายเนี่ยเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่หมวดสรรพาวุธแล้วก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่หมวดสรรพาวุธเนี่ยไปรับอาวุธปืนและเครื่องกระสุนมาจากหน่วยขึ้นตรง โดยไม่มีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาครับ แล้วก็ไม่นำอาวุธแล้วก็เครื่องกระสุนที่ได้รับมาเนี่ยเก็บเข้าคลังครับ รวมทั้งไม่มีการรายงานผู้บังคับบัญชาตามระดับชั้นให้ทราบด้วย เป็นเหตุให้อาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนบางส่วนที่รับมาเนี่ยสูญหายครับผม แล้วก็เห็นควรทางทีนี้พอหลังจากสืบสวนปุ๊บเขาก็เห็นควรแจ้งความดำเนินคดีกับดาบตำรวจรายหนึ่งครับ ซึ่งเป็นผู้ช่วยหัวหน้าหมวดสรรพาวุธ รวมทั้งมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงเจ้าหน้าที่หมวดสรรพาวุธทุกคนด้วยครับ ทีนี้จากรายงานผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็พบว่า ตั้งแต่เมื่อประมาณปี 2555 เป็นต้นมาเนี่ย มีอาวุธปืนสูญหายอีกเป็นจำนวน 887 กระบอกครับคุณโฟน ทำให้ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยแต่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรง โดยกล่าวหาว่าสารวัตรกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนมีความบกพร่องในฐานะผู้บังคับบัญชา ส่วนคนอื่นก็มีพฤติการกระทำหรือร่วมกระทำทำให้อาวุธปืนของทางราชการเนี่ยสูญหายไปจากคลังสรรพาวุธ นำมาซึ่งความเสียหายแก่ทางราชการอย่างร้ายแรงเลยครับคุณโฟน ครับผม
แสดงว่าพอตรวจสอบเราก็ยิ่งเจอนะคะว่าไม่ใช่แค่อาวุธเล็กๆน้อยๆที่หายไปมันหลายรายการที่หายไปถูกต้องไหมคะ
ใช่เลยครับ ก็คือว่าเดิมทีเนี่ยมีการตรวจสอบพบว่าหายไปจำนวนหนึ่งแต่พอมีการตั้งคณะกรรมการโอ้โหพบว่าหายไปเป็น800กระบอกเลยครับ
โอ้เยอะ
ทีนี้ในส่วนกรณีที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพัสดุพบว่า พัสดุประเภทเครื่องกระสุนปืนสูญหาย17รายการ วัตถุระเบิดสูญหาย31รายการเนี่ยนะครับที่เป็นต้นเรื่องของเราเนี่ยนะครับ ทางคณะกรรมการสอบหาข้อเท็จจริงก็ได้รายงานผลการสอบแล้วก็เห็นว่า อาวุธจำนวนดังกล่าวเนี่ยหายไปจากคลังเก็บเครื่องกระสุนและวัตถุระเบิดจริง ซึ่งคณะกรรมการก็เชื่อว่าเหตุแห่งการสูญหายในครั้งนี้เนี่ยนะครับ เกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ จึงเห็นควรดำเนินการตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงตามกฎกตร.ว่าด้วยการสืบสวนข้อเท็จจริงต่อไปครับผม
ค่ะ
ครับผม
แล้วอย่างเงี้ยค่ะผู้ฟ้องคดีต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดไหมคะ
ครับผมก็จากรายงานผลการสอบข้อเท็จจริงก็ระบุไว้ว่า ตัวผู้ฟ้องคดีเนี่ยไม่ได้ดำเนินการเกี่ยวกับพัสดุของหน่วย ไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบสำนักนายกว่าด้วยการพัสดุปี 2535 แล้วก็ไม่ปรากฏหลักฐานใดๆเกี่ยวกับการดำเนินการนะครับ ทำให้เป็นช่องทางให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบทุจริตต่อหน้าที่จะต้องรับผิดในฐานะผู้บังคับบัญชา จึงต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายสิ่งของของทางราชการครั้งนี้ด้วยครับ ซึ่งทางคณะกรรมการสอบสวนก็เห็นควรให้ท่านรองสารวัตรท่านนี้ที่เป็นผู้ฟ้องคดีนะครับให้รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ทางราชการ5% ของความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด25ล้านบาทครับ คิดเป็นเงินจำนวนประมาณ 1,200,000 บาทเศษครับ จากนั้นเนี่ยครับกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดจึงมีคำสั่งให้ รองสารวัตรผู้นี้เนี่ย รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนครับจำนวน 1,200,000 บาทเศษพร้อมดอกเบี้ย ซึ่งตัวรองสารวัตรก็ได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนดังกล่าว แล้วก็ต่อมาทางหน่วยงานต้นสังกัดก็คือกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ย ก็ได้แจ้งผลการพิจารณาอุทธรณ์ว่า ทางนายกรัฐมนตรียกอุทธรณ์ครับ ทีนี้ทางรองสารวัตรเขาก็จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองโดยมีคำขอให้ศาลปกครองเนี่ยมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งเรียกให้ตัวเขาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนครับคุณฝนครับ
แล้วพอเรื่องมาถึงศาลปกครองค่ะทางศาลมีคำวินิจฉัยเป็นยังไงคะ
ก็คดีนี้นะครับศาลปกครองสูงสุดก็พิจารณาแล้วก็เห็นว่า ตัวผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้รับมอบหมายให้มีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลการปฏิบัติงานราชการของงานส่งกำลังบำรุงในทุกหมวด ได้แก่หมวดงานธุรการและส่งกำลังบำรุงหมวดครุภัณฑ์พลาภัณฑ์สรรพาวุธยุทธโยธา รวมทั้งได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบควบคุมกำกับดูแลทุกหมวดงาน รับผิดชอบการควบคุมกำกับดูแลเจ้าหน้าที่ใส่ใจผู้ใต้บังคับบัญชาแต่ละลำดับชั้น โดยท้ายคำสั่งก็ได้มีการกำชับว่าตัวรองสารวัตรก็ต้องกำชับกวดขันควบคุมกำกับดูแลข้าราชการทุกคนด้วยให้มีความซื่อสัตย์สุจริตมีวินัยภายใต้ข้อบังคับของกฎหมายก็จะเห็นนะครับว่า โอ้โหคำสั่งเนี่ยเรียกว่ามอบหมายงานเรียกว่าทุกแทบจะทุกอย่างเลย ทีนี้เนื่องจากครุภัณฑ์ประเภทเครื่องกระสุนปืนและวัสดุประเภทวัตถุระเบิดเนี่ยเป็นครุภัณฑ์ที่ใช้ในการรบหรือป้องกันปราบปรามผู้กระทำความผิด อาวุธเหล่านี้ก็จะมีอานุภาพร้ายแรงหากตกไปอยู่ในความครอบครองของคนร้ายเนี่ยก็จะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงเลยนะครับ ซึ่งหากตัวผู้ฟ้องคดีได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ในการควบคุมกำกับดูแลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างใกล้ชิดกวดขันควบคุมตรวจสอบแล้วเนี่ยให้มีความตั้งใจใน การปฏิบัติงานตามคำสั่ง ก็จะต้องไม่มีปัญหาเกิดขึ้นครับแต่ปรากฏว่า ก็คิดว่าเห็นว่าน่าจะไม่ได้ดูแลไม่ได้กำชับกวดขัน ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำในการปฏิบัติราชการตามท้ายคำสั่งโดยเคร่งครัดครับ ก็เลยเป็นเหตุให้ทางราชการได้รับความเสียหายครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วผู้ฟ้องคดีถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริตอะนะคะแต่ว่าพอ มันเกิดเหตุบกพร่องเพราะว่าคนใต้บังคับบัญชาเป็นคนทำใช่ไหมคะ มันปฏิเสธการรับผิดได้เหรออืม
ใช่ครับ ก็นำสำหรับประเด็นนี้นะครับศาลปกครองชั้นต้นก็ได้วินิจฉัยแล้วว่า กรณีอาวุธที่สูญหายเนี่ยทำให้กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยได้รับความเสียหายเกิดจากการทุจริตของผู้ใต้บังคับบัญชาครับ ผู้ฟ้องคดีในฐานะผู้บังคับบัญชาเนี่ยซึ่งมีหน้าที่ในการควบคุมกำกับดูแลการ ไม่ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทุจริตเนี่ย ปรากฏว่า ศาลก็เห็นว่าการทุจริตของผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นผลโดยตรงมาจากการที่ตัวผู้ฟ้องคดีนะครับประมาทเลินเล่อขาดความเอาใจใส่ในระดับต่ำกว่ามาตรฐานอย่างมาก ซึ่งตัวผู้ฟ้องคดีเนี่ยพึงมีความระมัดระวังในภาวะวิสัยและพฤติการในการดูแลรักษาสรรพาวุธที่มีอานุภาพร้ายแรงมิให้สูญหาย จึงเป็นการกระทำละเมิดตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนจึงมีอำนาจออกคำสั่งเรียกให้ผู้ฟ้องคดีชดใช้ค่าสินไหมทดแทนได้ตามมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ครับ ทีนี้เมื่อปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเนี่ยอันเป็นการเปิดโอกาสให้มีการทุจริตจนเป็นเหตุให้ครุภัณฑ์สูญหาย ก็คิดเป็นเงิน 25 ล้านบาทเศษ ผู้ฟ้องคดีจึงต้องร่วมรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนด้วยครับคุณโฟนครับ
ค่ะ แล้วผู้ฟ้องคดีจะต้องรับผิดชอบในเรื่องของการชดใช้ค่าสินไหมทดแทน อันเนี้ยมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับผมในประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่ขึ้นสู่ศาลปกครองสูงสุดนะครับก็ทางผู้ฟ้องคดีเนี่ย ได้รับมอบหมายให้ควบคุมกำกับดูแลสั่งการการปฏิบัติงานราชการของงานส่งกำลังบำรุงในทุกหมวด ซึ่งแต่ละหมวดก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบกำกับดูแลเจ้าหน้าที่ในแต่ละหมวดด้วย จึงมีเจ้าหน้าที่เพียงพอต่อการปฏิบัติหน้าที่ ความเสียหายในกรณีนี้เนี่ยนะครับจึงเกิดจากความบกพร่องในการควบคุมดูแลครุภัณฑ์และวัสดุ ของเจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของผู้ฟ้องคดีครับ จึงไม่มีกรณีที่จะต้องหักส่วนความผิดหรือความบกพร่องของหน่วยงานหรือระบบการดำเนินงานส่วนรวมตามมาตรา 8 วรรค 3 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดครับ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาระดับความร้ายแรงแห่งการกระทำของผู้ฟ้องคดีและความเป็นธรรมแล้วเนี่ย ศาลก็เห็นว่าผู้ฟ้องคดีนะครับเพิ่งได้รับการบรรจุใหม่ในตำแหน่งรองสารวัตรซึ่งต้องรับผิดชอบควบคุมกำกับดูแลเจ้าหน้าที่ทุกหมวดงาน แล้วก็ในระหว่างที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับผู้ฟ้องคดีต้องเดินทางไปราชการอบรมหลักสูตรกระโดดร่ม จำนวน 39 วันส่งผลให้ตลอดระยะเวลา 39 วันดังกล่าวนี่นะครับ ผู้ฟ้องคดีก็ไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ครับ ซึ่งเมื่อนับระยะเวลาที่ผู้ฟ้องปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา จนถึงวันแรก ของการเริ่มตรวจสอบพัสดุประจำปีเนี่ยก็เป็นระยะเวลาเพียง 8 เดือน แต่ผู้ฟ้องคดีมีเวลาปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว 6 เดือนกว่าเท่านั้นครับ ประกอบกับว่าไม่ปรากฏว่ากรณีอาวุธที่สูญหายเนี่ยผู้ฟ้องได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการทุจริต หรือมีพฤติการว่ามีส่วนรู้เห็นในการทุจริตครับ เมื่อคำนึงถึงระดับความร้ายแรงแห่งการกระทำและความเป็นธรรมจึงให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน3% ของความเสียหายจำนวน 25 ล้านบาทเศษ โดยรวมแล้วก็คิดเป็นเงินประมาณ 700,000 กว่าครับ ดังนั้นแล้วการที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของผู้ฟ้องคดีเนี่ย ได้เคยมีคำสั่งให้ผู้ฟ้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในอัตรา5% ของความเสียหายที่เกิดขึ้น คำสั่งนั้นจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ คดีนี้เนี่ยศาลปกครองสูงสุดก็เลยพิพากษาเพิกถอนคำสั่ง แล้วก็คำวินิจฉัยอุทธรณ์เฉพาะในส่วนที่ เรียกให้ผู้ฟ้องคดีรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเกินกว่า3% ของความเสียหายที่เกิดขึ้นครับคุณโฟน ก็คดีที่เราเอามาคุยกันเนี่ยนะครับก็จะมาจากคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อผ 153/2565 ครับคุณโฟนครับ
ค่ะ จากเรื่องตรงนี้ค่ะ มีอะไรอยากจะฝากไว้เป็นข้อคิดหรือว่าข้อสังเกตทิ้งท้ายไหมคะ
ครับผมก็สำหรับ ตัวอย่างคดีที่เรานำมาคุยกันเนี่ยนะครับก็นับเป็นอุทาหรณ์แก่เจ้าหน้าที่ของรัฐในทุกระดับเลยนะครับที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีวินัยแล้วก็เคร่งครัดในระเบียบวินัยของกฎหมายด้วยนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ย ถ้าหากว่าเราปล่อยปละละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบกฎหมายอย่างเคร่งครัดไม่กำกับดูแลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดเนี่ย จนเกิดเป็นช่องโหว่ให้เกิดการทุจริตภายในหน่วยงาน แม้ว่าตนจะไม่มีส่วนรู้เห็นการทุจริตนะครับก็มีโอกาสอย่างมากเลยครับที่เราจะต้องร่วมรับผิดในความเสียหายที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันหมายความว่าเราเนี่ยบกพร่องต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในการให้เรา ควบคุมดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาครับคุณโฟนครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อยากหยิบยกมาฝากกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณชวิต เหล่าปิยสกุลวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองให้เกียรติมาพูดคุยกันนะคะ คุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครองกันได้เป็นประจำทุกๆวันอังคารค่ะ 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งทางวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา เรา on air พร้อมกันนะคะกับสื่อของศาลปกครองด้วยนะคะ นอกจากวิทยุรัฐสภาแล้วก็ออนไลน์ที่ tpchannels.org หรือว่าแอปพลิเคชันของเรา TP Channels นะคะ เรายังใช้ช่องทางของสำนักงานศาลปกครองในการเพิ่มการอำนวยความสะดวกในการที่ท่านจะเข้าถึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ของสำนักงานศาลปกครองออนไลน์ไปพร้อมกันเลย เวลา 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งของวันอังคารนะคะ แล้วก็ถ้าท่านมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคดีปกครอง อยากจะสอบถาม ใช้บริการได้ที่สายด่วนศาลปกครอง 1355 ค่ะ วันนี้วิทยากรของเราคุณชวิต เหล่าปิยสกุล และโฟนนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัน ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้ แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป